ฉนวนกันความร้อน PU โฟมกับโรงงานขนาดใหญ่ ซึ่งเป็น โรงงานที่มีความสูง ถึง 17 เมตรนะครับ ซึ่งใช้ฉนวนกันความร้อน PU โฟมกับหลังคาเมทัลชีต ในความหนาที่ 1 นิ้ว นะครับ พื้นที่กว่า10,000 ตารางเมตรนะครับ เป็น PU โฟม โดยทีมงาน ที่ ระดับมือโปร นะครับแล้วก็ ระบบ safety ที่สมบูรณ์แบบนะครับ หายห่วงกับความร้อนที่จะผ่านลงมา ด้านล่างนะครับซึ่งจะกันรั่ว กันร้อนกันซึมได้อย่าง มีประสิทธิภาพกับ PU โฟม ฉนวนกันความร้อนที่ดีที่สุด ในปัจจุบันนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับคุณพิเชษฐ ธินนท์ 085 082 4713 ครับ